สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ หนึ่งร้อย บาท สมุนไพรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง สี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง ศูนย์
ยาสีฟันสมุนไพร ทงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
ไฟป่าออสเตรเลียรุนแรง น่าสะเทือนใจ คาดว่าจะลุกไหม้นานหลายสัปดาห์ สถานการณ์วิกฤต ณ วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันยี่สิบหก ทางการออสเตรเลียเตือนว่า ไฟป่ารุนแรงในภาคตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศ อาจลุกไหม้นานหลายสัปดาห์ก่อนที่จะควบคุมได้ สถานการณ์ปัจจุบัน มกราคม สองพันยี่สิบหก ขอบเขตความเสียหาย ไฟป่าได้เผาผลาญพื้นที่กว่า สามแสนห้าหมื่น เฮกตาร์ หรือประมาณ แปดแสนหกหมื่นห้าพัน เอเคอร์ ทั่วรัฐวิกตอเรียตั้งแต่ต้นเดือนมกราคม ความเสียหายต่อทรัพย์สิน สิ่งปลูกสร้างอย่างน้อย สามร้อย หลังถูกทำลาย รวมถึงบ้านเรือนกว่า หกสิบห้า หลัง ผู้เสียชีวิต ตำรวจยืนยันผู้เสียชีวิตหนึ่งราย ใกล้เมืองลองวูด ซึ่งอยู่ห่างจากเมลเบิร์นไปทางเหนือประมาณ หนึ่งร้อยสิบสอง กิโลเมตร สถานการณ์ภัยพิบัติ รัฐวิกตอเรียประกาศสถานการณ์ภัยพิบัติเมื่อวันที่ สิบ มกราคม เนื่องจากไฟป่าลุกลามอย่างควบคุมไม่ได้ ท่ามกลางคลื่นความร้อนที่ทำลายสถิติ โดยอุณหภูมิสูงถึง สี่สิบหก องศาเซลเซียส หรือ หนึ่งร้อยสิบห้า องศาฟาเรนไฮต์ในบางพื้นที่ แนวโน้มการควบคุมไฟ เจ้าหน้าที่ดับเพลิง รวมถึงหัวหน้าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของรัฐวิกตอเรีย คริส ฮาร์ตแมน ระบุว่า การควบคุมไฟป่าเป็นไปได้ยาก ก่อนที่สภาพอากาศร้อน แห้ง และมีลมแรงระลอกใหม่จะมาถึง แม้ว่าสภาพอากาศจะดีขึ้นเล็กน้อยในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม แต่ยังคงมีไฟป่าที่ยังคงลุกไหม้อยู่มากกว่า สามสิบ จุดในรัฐวิกตอเรีย และยังมีไฟป่าระดับฉุกเฉินที่คุกคามชายแดนรัฐนิวเซาท์เวลส์ด้วย ขอให้ประชาชนและนักเดินทางติดตามข่าวสารล่าสุดผ่านเว็บไซต์ Vic Emergency และหน่วยดับเพลิงชนบทของรัฐ New South Wales มีการเปิดตัวโครงการระดมทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยไฟป่าในรัฐวิกตอเรีย ประจำปี สองพันยี่สิบหก เพื่อช่วยเหลือชุมชนที่ได้รับผลกระทบ
Homes and leaving thousands without power. Here's local resident Noel Brown.
I was extremely lucky, but there's a lot here worse off than I was. It's um, terrible, terrible to see, um, and it, the, you just don't realise how bad it is until you're in the middle of it.
Several fires in neighbouring New South Wales, which includes Sydney, were burning at the highest danger rating. Fire authorities are saying some fires will likely take weeks to control. Authorities have said the fires are the worst to hit the southeast since the Black Summer blazes of twenty nineteen to twenty that destroyed an area the size of Turkey and killed thirty-three people. Prime Minister Anthony Albanese said the federal government would offer emergency funding to bushfire-hit residents.
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้ แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ ศูนย์ แปด หก สาม แปด หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หนึ่ง ครูจ๋า ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ